สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราพานี่เลย ไปเก็บ พวกพืชผักขมๆหนานเฉาเวยอังกับหนู สะเดาเก็บไว้นานเหี่ยวหมดแล้ว เอามา ไปใส่พวกกระถางต้นไม้ที่เขามีพวกแมลงหวี่ขาวอ่ะ เนี่ย หรือจะเอาไปหมักก็ได้ แต่ของเราหมักไปแล้วหมักน้ำหมักพืชขมอ่ะ พืชขมทุกชนิดเลยเอามาอะไรที่มันขมๆเอามา รวมๆกัน3 กิโลแล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดง1 กิโล เติมน้ำให้ท่วมๆแล้วคอยคน หมักไว้ เป็นเดือนๆอ่ะดี ตัวไปเก็บมาเหี่ยวเลย เนี่ย หนานเฉาเว่ย กินวันละยอดลดน้ำตาลในเลือดได้ดี กิ่งเขาก็ไปปักชำได้นะ แต่เอาแบบสดๆดีกว่าอันนี้เรา มัวแต่ทำนู่นทำนี่ทำนั่น เหี่ยวหมด เนี่ยอังกับหนู ที่เขาบอกมีสารต้านมะเร็ง ไปดูที่อภัยภูเบศรแล้วกันเนาะ แล้วเราก็จะเอามาทำแบบนี้นะแล้วเอาไปใส่ต้นไม้ ต่างๆ ใส่กระถาง เราว่าเขาช่วยไล่แมลงหวี่ขาวแมลงหวี่ขาวนี่จะเห็นชัดมากเลย หายไปหมดเลย ช่วยได้ลองดูนะทุกคน เราก็นั่งทำนู่นทำนี่ไป เนี่ยสะเดาก็เหมือนกัน สะเดารูดๆมา เนี่ยใบรูดไป นั่งรูดไป ใครอ่ะ ว่าน ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวนเฮาฮาหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ตัดเข้าไป ใครมีอะไรที่มันขมๆมาพืชผักขมๆมา เอามาเลย ฟ้าทลายโจรก็ได้บอระเพ็ดก็ได้ นึกถึงพืชผักอะไรที่มันขมๆเอามารวมๆกันใส่ให้หมดเลย ถ้าทำน้ำหมักก็จะดีเหมือนกัน น้ำหมักพืชขมไว้ไล่แมลงกรองเสร็จแล้วก็ เอาไปฉีด ใส่ฟอกกี้ไปแล้วก็ฉีด วันๆมีอะไรทำเยอะแยะไปหมดเลยพวกเราใช่ไหม ใช่ไหม พวกเราเนี่ย ปลูกผักเนี่ยมีอะไรทำทุกวันจริงๆนะ เหนื่อยนะ ทำคนเดียวรอบบ้านอย่างเงี้ย รอบบ้านหลังบ้านข้างบ้านหน้าบ้าน ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อยแท้ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรง หมดเรี่ยวหมดแรงหมดอายุไขไป ชีวิตของเรามีแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก สักวันนะ ก็แก่ไปตามกาลเวลา ทำอะไรได้ตอนนี้ก็ทำไปเถอะ พยายามทำเก็บเงินไว้ จ้างคนมาดูแลตอนแก่ <laughs> ส่วนลูกก็ไม่ต้องไปหวังพึ่งพาเขาหรอก ให้เขา ดูแลตัวเองได้ ไม่มาเดือดร้อนพ่อแม่พอแล้ว พูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าทวงบุญคุณอีก <laughs> เนาะ พูดอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าทวงบุญคุณเด็กสมัยนี้ ลูกบางคนก็ดีดี ก็เป็นไปตาม สัจธรรมชีวิตมนุษย์เราต้องดูแลตัวเอง พยายามอย่าให้เจ็บไม่ป่วยแค่นั้นพอแล้ว เราอยู่กันสองคนตายาย ดูแลแม่ไป ทำไปเรื่อยๆนะพวกเรา เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปใส่ตามกระถาง บำรุงพริกก็ได้ใส่พริกอ่ะ ไปเอาไปบำรุงใส่ต้นพริกแต่เราใส่เยอะแล้วนะ แล้วก็ ส่วนมาก ของเราก็จะใส่ พวกมันไม่ค่อยมีแล้วอ่ะ เพราะเราก็ตัดดันเฉาเว่ย ตัดพืชผักขมๆไปใส่ตามกระถางหมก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 ไปนะ มันก็เลยไม่ค่อยมีแมลงเท่าไหร่ แต่เราก็ยังจะใส่ นี่ กระถาง ใครมี พวกแมลงหวี่ก็ใส่เข้าไป ยังเละๆเทะๆอยู่นะ เนี่ยเห็นปะเห็นพืชผักขมๆปะเนี่ยน้ำหมักพืชขมเนี่ยเราสามารถใส่เติมเข้าไปได้เนี่ย เติมไปเลย เติมไปอีกก็ได้ เนี่ย เติมไปอีก เนี่ยเรากรองแล้วไปใส่ฟอกกี้แล้วไปไล่ฉีดพวกเพลี้ยพวก มดอะไรได้เลยนะ นี่ ทำเข้าไป เรามีสมุนไพรไล่แมลง นี่กดให้จมมาเนี่ยโหนานมากแล้วนะเนี่ย นี่ที่เราทำไปอ่ะ3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็หมักไว้ จริงๆยิ่งหมักนานยิ่งดีนะพวกเนี้ย อันนี้นานแล้ว เป็นปีๆแล้ว เหมือนเนี่ย เห็นป่ะ นี่พวกเผ็ดร้อนนี่ อันนี้เราเอาขิงมาใส่ด้วย ขิง พริกแห้ง พริกแห้งพริกสดได้หมดอ่ะ พริกแกง พริกแกงก็ได้ ข่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีรสเผ็ดร้อน เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เนี่ยกรอง แล้วก็ไปฉีดไล่เพลี้ยไล่มดไล่แมลง ได้ เผ็ดร้อนจริงๆ อ้วนยังไม่ได้เก็บนู่นเก็บนี่เลยเดี๋ยวพาดูนี่ก่อน โอ้ยนี่ เห็นป่ะนี่โสมไทยนะ โสมไทยนะ เนี่ยตัดมาปักชำนะของสิริออร์แกนิก การ์เด้นเนี่ยเห็นไหม เนี่ยของสิรินะแล้วเนี่ยปักติดง่ายๆเนี่ย ตัดกิ่งมาปักชำติดง่ายดีนะโสมไทยเนี่ย เอาไปผัด เอาไป ผัดเอาไปต้มจืดได้หมดเลยเนี่ยเอาไปทำกับข้าวได้อะปลูกแล้วปลูกอะไรก็แล้วแต่ที่มันขยายได้ง่ายๆอ่ะ ขยายได้ง่ายเราก็จะมีพืชผักกิน วิตายแล้วอันนี้ติดละอันนี้ของจิตนะจิตได้ยินไหม สาวจิตอันนี้ของจิตนะที่ให้มะริมาเนี่ยเราคิดว่าน่าจะติดรากแล้ว ส่วนนี้งามดียังไม่ได้แยกเตรียมกระถางไว้เนี่ย ยังไม่ได้แยกเลยเนี่ย มะกรูด มีใบจริงขึ้นมาแล้วเห็นป่ะ อันนี้ก็ ใช้ได้ เอามาต้นหนึ่งเอาเปลือกไข่มาใส่ไว้ อันนี้รอยอะไรยังไม่ขึ้นเพราะว่าเราใส่ น้ำหมักจากเศษอาหารเยอะ ครูเอาไปทำชา นี่ ครูสิริ บางกระถางโรยอะไรไปก็ยังไม่ขึ้นนะ อันนี้พวกเป็นกระถางหมักทั้งนั้นเลยหมักผักพืชผักขมดูดิขนาดหมักไปหมักมาเนี่ยใช้ตัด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 แล้วหมักหมักเนี่ยเขาแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย นี่เราอุตส่าห์แบบว่าเอาพืชผักขมๆหมักไว้รองกระถางไว้แล้วเนี่ย หนานเฉาเว่ยดันตายยากยากหั่นหั่นสับสับสับโยนโยนไปก็งอกอ่ะหนานเฉาเว่ยเนี่ยถ้าเกิดกิ่งเขามี กิ่งพวกนี้กิ่งเล็กกิ่งน้อยนะปักปักช้ำๆก็ติด เดี๋ยวเราก็จะต้องเอาออกนะ เอาออกดีกว่าเพราะว่าเราจะเอาไปปลูกอย่างอื่นแล้วอาจจะ นี่ก็ได้ อาจจะเอามะกรูดนี่แหละมาลง เอาไปหมัก ทำน้ำทำไอ้นี่ ไล่แมลงต่อ ตัดไปกินแล้ว หอมแขก อันนี้ก็ขึ้นดีนะโหระพา โหระพานี่เด็ดยอดปักชำติดง่ายๆนะ เนี่ยอย่างเงี้ยเด็ดยอดเนี่ยเด็ดยอดนี่ เนี่ยเด็ดยอดอย่างนี้นะแล้วจิ้มเลย พวกเนี้ยยอดโหระพาเนี่ย ตัดปักชำตัดแล้วก็เด็ดแล้วก็จิ้มเข้าไป เนี่ย พวกยอดโหระพาเนี่ย โหระพายี่ราง่าย พวกนี้ติดง่ายนี่ต้นไรก็ไม่รู้ บางทีกินนู่นกินนี่มาฝังไว้ลืม เรายังไม่รู้ว่าต้นอะไรเนี่ย ฝังไว้ทั่วไปหมดอ่ะ อันนี้ที่หมักดินไว้ มีต้นอะไรไหมฟักทองวะเนี่ย ถ้าหมักดินไว้เนี่ย ถ้าเริ่มมีต้นนู้นต้นนี้ขึ้นมาแสดงว่า เริ่มย่อยสลายแล้ว สามารถปลูกอะไรได้แล้วนะเนี่ย เห็นปะ เนี่ยเดี๋ยวก่อนงานเยอะโอ้โหงานเยอะมากเลยเราเชื่อว่าทุกคนงานเยอะ หลายคนงานเยอะแน่ๆเนี่ยว่า เรามีเยอะแล้วไงกิ่งของหนานเฉาเว่ยเนี่ย ตัดปักชำปักชำก็ได้ ติดหมด อยากให้เพื่อนๆที่ตอนนี้ตามคลิปเราอยู่ตอนนี้นะ อยากให้มาทำช่อง YouTube คนที่ปลูกผักสวนครัว คนที่รักการปลูกอะ่ะ เรา เห็นแบบเข้ามาติดตามเราเนี่ย ดูแล้วก็น่าจะชอบปลูกผักไม่งั้นคงไม่กดติดตามเรา คนที่เข้ามากดติดตามเราแบบยังไม่ได้ทำช่องเยอะมากนะ ตอนนี้นะบอกเลยว่า คนที่มากดติดตามเราแบบไม่ได้ทำช่องอะเยอะเลย แล้วก็รู้เลยว่าเป็นคนที่ชอบ รักการปลูกเหมือนเรา เราก็เลยยุให้ทำช่องซะ บันทึกเนี่ยพืชผักสวนครัวของเราเนี่ยบันทึกไว้ เลย เวลาถ่ายคลิปก็ให้ถ่ายแนวนอน ถ่ายแนวนอนแบบนี้นะจ๊ะ อย่าให้ทำนะอย่าให้ทำนะ อย่าถ่ายแนวตั้งนะให้ถ่ายแนวนอนแบบนี้ถ่ายไปอย่างนี้นะ สงสัยอะไรถามเราได้ คือเราสนับสนุนให้ทำช่องเนี่ยสำหรับคนรักการปลูกเนี่ย หรือใครก็ได้ที่ อยู่บ้าน ว่างๆ หรือจะทำเล่นๆก็ได้ ทำคลิปทำช่อง YouTube ทำแบบไม่เปิดสร้างรายได้ก็ได้บันทึกด้วยพืชผักสวนครัวของเราอะทุกอย่างที่เราปลูกอะ เอาไว้ดูก็ได้ นะ อย่าให้ทำ ฝากช่องเกษตรทุกช่องช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเรานะ คนที่ติดตามเราอยู่ตอนนี้นะ เข้าไปกดติดตามช่องทุกช่องที่เกี่ยวกับเกษตรปลูกผักเนี่ยได้เลยนะ รู้ป่ะ เพราะจะได้ความรู้นะเนี่ยเราได้ความรู้เนี่ยมาจากหลายๆช่องเลยนะการปลูกผักพืชผักสวนครัวของเราอะ การดูแลการทำน้ำปุ๋ยหมักเราก็ได้จากพวกหลายๆช่องเลยนะ ฝากทุกช่องด้วย ไปละงานเยอะจริงๆแค่นี้นะ